รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
มาถึงค่ำไปหน่อยค่ะ แต่ก็ โอเคอยู่เพราะว่าบ้านสวยมาก อันนี้เป็นหนึ่งในบ้านของ Airbnb เนาะเรามาครั้งนี้เรามาโดโลไมต์ครั้งก่อนเราก็ใช้บริการ Airbnb ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็เลือกที่พัก Airbnb แต่ว่าห่างจาก Cortina d'Ampezzo มานิดนึงมาสัก5 นาที 6 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ อยู่นอกเมืองบนเขามานิดนึง แต่ว่าบ้านน่ารักมากๆ อันนี้หน้าบ้านเขานะ เดี๋ยวก่อนเก็บกระเป๋าก่อน เนี่ยหน้าบ้านเขานั่งแบบ หน้าแบบข้างหน้าเป็นบรรยากาศแบบป่าสีเขียวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหน้าหนาวปุ๊บ อันนี้ดูจากในรูปคือ หิมะคลุมทั้งบ้านเลย แต่แบบดูจากการแต่งบ้านแล้ว host บ้านนี้มีรสนิยมมาก โอ้โห ก่อนจะเข้าไปดูข้างในมีหลายอย่างที่ต้องพูดถึงอย่างแรก ดอกไม้เยอะมาก Edelweiss แล้วก็ดอกไม้อะไรเยอะมาก แต่ถึงแม้จะอยู่แบบ โอ้โห ลึกเข้ามา ในพื้นที่ในภูเขาของอิตาลีเนาะในโดโลไมต์แต่ว่าดูสิ ทันสมัยมาก modern มาก การเข้าบ้านต้องแบบว่าเป็นระบบแบบดิจิตอลอะไรอย่างนี้ มีเครื่องวัดอุณหภูมิ เพราะว่าเราอยู่บนภูเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้กี่องศาแล้ว รวมถึงแหมโควิด สำหรับบ้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นบ้านของ Airbnb ที่ น่ารักบ้านหนึ่งเลยแหละ เช่นตรงเนี้ยเป็นโต๊ะแบบเป็นเหมือน long table สำหรับ จริงๆก็พักได้2คนเลยนะ แต่ตรงมุมนี้แบบใหญ่ใหญ่มาก คือเหมือนอยู่บ้านอะให้ mood เหมือนมาอยู่บ้านอะเนี่ย แล้วแบบเมืองหนาวอะไรเงี้ยนะแบบพวกกวางเกวิงอะไรต่างๆนานา ก็ถือว่าน่ารัก แล้วก็การแต่งเขาก็แบบเข้ากันหมดอะเช่นเนี่ยพืชมันเป็นไม้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าอยู่ในป่า แต่มาดูพวก ข้าวของเครื่องใช้กันดีกว่า อ๋อ แต่ที่เราเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือ ตอนแรกที่จองมาคลิกเข้ามาใน airbnb.com อ่ะ บ้านนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขามีอาหารเช้าแต่เมื่อกี้ host มาเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาเตรียมอาหารเช้าให้ เราก็เลยมี breakfast แต่ว่ามาดูกันนี่ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นตู้เย็นจ้ะ <laughs> มันเป็นไม้ข้างหน้าไงเขาแต่งแบบใช้ไม้เหมือนกันหมดเห็นไหมไม้เนี่ย ก็เลยแบบอันนี้เป็นตู้เย็น เราก็ก่อนมาเมื่อกี้ก่อนจะมาถึงนี่เราก็แวะเข้าซูเปอร์ในตัวเมือง ซื้อข้าวของมาเผื่อจะแบบว่าหิวเหวอะไร บ้านนี้เขาก็มีให้หมดเนาะเนี่ย เตาอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ โอ้โห เยอะทีเดียวแหละ ก็คือพูดถึงคือบรรยากาศก็จะเหมือนไป Airbnb ทุกที่อ่ะ ก็จะมีแบบ แก้ว จานชามอะไรอย่างนี้ เปิดก่อน เพิ่งมายังไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งงานอ๋อ นี่ นี่มี coffee machine แล้วก็ดูกล่องชาสิ ทุ่มทุนมากเลยอะกล่องชาแต่มีให้เลือกหมดเลย จะเอาชาอะไร ก็ดีงาม พูดเลยดีงาม พวกอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ก็วางไว้อย่างน่ารักทีเดียวละแต่มุมนี้บ้านนี้ที่เก๋กว่านั้นอีก เผื่อบางคนมาแล้วยังไม่ได้แวะไปที่ Tourist Information Center ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ เขาก็จะมีไว้ให้เนี่ย จะปีนเขาจะขึ้นไปเตรชิเม่ อะไรต่างๆนานาจะปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้มีหมดเลย เป็นมุมเหมือนแบบห้องสมุดย่อมๆ Wi-Fi อยู่ข้างบนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บ้านของ Airbnb ส่วนใหญ่ก็จะมีหมดละ Wi-Fi ให้บริการหมดเลย แต่อันนี้เนี่ยบ้านนี้เขาแบบเป็นไม้ เพราะว่าลืมบอกไป ว่าอันนี้เป็นแค่ห้องหนึ่งที่อยู่ในบ้านของเจ้าของ เจ้าของก็อยู่ในบ้านด้วย อยู่ชั้นล่าง เข้ามาดูห้องน้ำห้องนอน นี่ ห้องน้ำห้องนอนคือแบบ ที่นอนก็ดีอ่ะเลิศเลย มีผ้าเช็ดตัวให้ถึงแม้บางคนแบบเอ๊ะมานอนแบบ Airbnb อ่ะไม่ใช่โรงแรมอ่ะเขาจะแบบเตรียมพวกอุปกรณ์ให้หรือเปล่านี่เขาก็เตรียมให้เห็นไหมก่อนจะไปดูห้องน้ำเดี๋ยวไปดูในตู้นั้นก่อน มี safety box ให้ด้วยนะ แล้วก็แขวนผ้าตรงนี้ได้ สมมติใครมา3คนนะคะตรงนี้เป็น daybed ได้เลยอะเสริมได้อีกเตียง เพราะว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรมาดูห้องน้ำกันโอ้ห้องน้ำก็ ไม่เบาเลยนะ ต่อให้ข้างนอกเนี่ยงานส่วนใหญ่จะเป็นไม้อ่ะอันนี้ก็ยังเป็นตู้แบบ เป็นไม้แบบเผื่อเราใส่เอาพกอะไรของเรามาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีไม่ต่างจากโรงแรมเลยนะเดี๋ยวนี้นะเขาก็จะแบบวางไว้ให้มีข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ย Airbnb ก็คือแบบให้บริการ ไม่ต่างจากโรงแรมเลยอะเราว่าแล้วแต่งบางทีแบบสวยกว่าด้วยเขาก็แยกโซนนะอันนี้เป็นห้องน้ำ shower สบายเลย
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง สนับสนุนโดย Airbnb
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองวันนี้เรา โอ้โห episode ที่แล้วอยู่โคโมเนาะ วันนี้ค่ะเราดันด้นมานั่งรถไฟ ไปเวนิสแล้วก็นั่งรถบัสค่ะด้วยนี่ Cortina Express จากเวนิสมาที่นี่เลยตอนนี้เราอยู่นี่ Cortina di Ampezzo ค่ะแน่นอนว่าเรากลับมาที่โดโลไมต์อีกครั้งหนึ่งถ้าใครติดตามทอล์คเรื่องเที่ยวก็จะรู้ว่าเราเคยพามาเป็น road trip นะครั้งนั้นที่โดโลไมต์กันครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าครั้งนี้เราจะลองเปลี่ยนรูปแบบค่ะเป็น เราจะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าสมมุติว่าคนไม่ได้เช่ารถขับเนี่ยคุณสามารถที่จะ enjoy โดโลไมต์ได้ยังไงก็เหมือนกับเราเราก็นั่งรถบัสมาจากเวนิสนะคะประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง ก็มาถึงที่คอร์ตินาดิอัมเปโซที่เรานั่งอยู่นี้นี่คือสถานีรถบัสประจำเมืองคอร์ตินาดิอัมเปโซทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ เพราะว่าตรงนี้เป็น center เป็นหัวเมืองหลักในการที่จะออกไป explore มุมต่างๆของโดโลไมต์งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกันดีกว่าค่ะ วันนี้อาจจะเงียบๆไปนิดนึงเนาะไม่รู้เป็นช่วงโควิดหรือว่าเป็นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็โดยรวมๆคอร์ตินาดิอัมเปโซยังเป็นเมืองที่แบบว่าน่ารักอ่ะมีดอกไม้อยู่ตามระเบียงห้องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะมันข้ามฤดูกาลอ่ะเป็นช่วงเปลี่ยนของ season อะไรอย่างนี้คนนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยอยู่ หลายโรงแรมก็อาจจะยังปิดๆอยู่แต่ว่า เดี๋ยวถ้าคนมาคอร์ตินาดิอัมเปโซแล้วแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลย Tourist Information Center อยู่ข้างหลังค่ะ โหพูดถึงที่นี่เนาะความที่มันก็อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆเกือบตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย summer ก็อาจจะเย็นๆอะไรอย่างงี้ดังนั้นเนี่ย shop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าฤดูหนาวนี่ทั้งนั้นเลยเดินมารวมถึงมีเป็นพวกร้านที่แบบว่าเป็น activity สำหรับ ปีนเขาปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมเยอะมาก นี่เลยค่ะ ตรงนี้ info point ก็คือจริงๆอยู่ใกล้ๆโบสถ์เลยโบสถ์อยู่ข้างหลังถ้าใครหาไม่รู้จะไปตรงไหนตรงเนี้ยโบสถ์ประจำเมืองที่นี่เนี่ยถ้าคุณแบบศูนย์มาเลยไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรไม่รู้จะไปไหน ที่คอร์ตินาเดอัมเปโซหรือในโดโลไมท์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปหาที่นี่เขามี map มีตารางรถบัสมีทุกสิ่งอย่างรวมถึงใครอยากทำกิจกรรมอะไรเงี้ยให้เขาแนะนำได้เขาก็จะแบบมีข้อมูลให้หมดเลยค่ะ ข้างหลังเราเลยค่ะเป็นโบสถ์ประจำเมืองคอร์ตินาดิอัมเปโซเนาะเราจะเห็นหอคอยอยู่ข้างหลังนี่สูงแบบประมาณ 75 เมตรได้ข้างในหอระฆังนี่มีอยู่ 5 ระฆังด้วยกันน้ำหนักก็จะต่างไป 3 ตันตันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีอยู่ข้างใน และแต่ว่าข้างในนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เข้าไปดูเนี่ย ก็เป็นโบสถ์ไม่ได้ใหญ่มากเนอะแต่มีความรายละเอียดสวยงามประมาณนึงก็ สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ค่ะแต่ก็มีการ renovate เรื่อยๆในช่วงถัดๆมามีสร้างเพิ่มในช่วงศตวรรษที่ 18 ศตวรรษที่ 19 อะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครอยากจะ คือแต่หน้าหนาวมันจะดีมากๆเลยนะเพราะว่าคนจะเข้าไปแบบอุ่นๆในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้มขลังสไตล์ของโบสถ์อะค่ะในหมายถึงว่าตามภาษาโบสถ์ต้องใช้คำนี้เพราะว่าข้างในก็จะแบบว่าเงียบสงบมาก ใครว้าวุ่นใจลองเข้าไปดู จริงๆอ่ะเราเคยมาคอร์ตินาเดอัมเพโซแล้วใช่ไหมคราวที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดอะไรอย่างนี้แล้วเราก็แบบเคยพัก Airbnb เนี่ยเราเคยพักอยู่ซอยนี้ตอนนั้นก็อยู่ใจกลางเมืองเลยแต่คราวเนี้ยเขาเต็มอ่ะเต็มหรือไม่รู้เขาปิดเลยยังไงไม่รู้ก็เลยต้องเดี๋ยววันนี้ออกไปพักอีกที่นึงแต่ว่าบรรยากาศเดิมๆคุ้นมากคาเฟ่ที่เคยมากินคาปูชิโน่ตอนเช้า shop ต่างๆใครอยากทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้มีพวกไกด์ที่เขาจะพาเราไปทัวร์ตามที่ต่างๆ ที่จริงแล้วคอร์ตินาดิอัมเพโซนี่เป็นเมืองเล็ก เล็กๆมากเลยค่ะเดินเอาจริงๆครึ่งชั่วโมงจบแล้วแล้วบ้านส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนเนินเขาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถนนเนี่ยปูด้วยหินเนี่ยมันจะแบบเป็นเนินๆลงไปแต่ก็มีความน่ารักซ่อนอยู่ทุกที่ ดังนั้นเนี่ยคนที่มาเนี่ยถ้าแบบว่าอยู่จริงๆก็ครึ่งชั่วโมง เพราะว่ากิจกรรมส่วนใหญ่อยู่นอกเมืองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบ ที่เราเคยไปมาเนาะทะเลสาบไบรท์ทะเลสาบมิสซูรีนาอะไรอย่างเงี้ยก็ขับรถออกนอกเมือง รวมถึง เตรซิเม่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะหาทางกันอยู่ว่า เพราะว่าเที่ยวนี้เราจะลองไปด้วย บัสกันเนาะดูซิว่ามันจะสามารถหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนบินเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องแบบดูกฎณขณะที่เดินทางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะมีเรื่องของการกักตัว quarantine กี่วัน แต่อันเนี้ยจะเป็นการกักตัวที่บ้านเลย เพราะฉะนั้นมันน่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยถ้าคนมีญาติมีอะไรอยู่ที่นี่เนาะส่วนของท่องเที่ยวนั้น อันนี้เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คือถ้าใครเข้ามาแล้วติดก็อย่าว่ากันแต่ของเราอ่ะนั่งรถไฟข้ามมาจากสวิสระหว่างข้ามมาก็จะมี พรมแดน ก็จะมีนายตรวจเดินมาขอดู วัคซีน ขอดูการฉีดวัคซีนพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเราเนี่ยทำวัคซีนพาสปอร์ตมาจากเมืองไทย เพราะว่ามีแอสตราเซเนกา2เข็ม เขาก็ ดูแล้วก็โอเคอนุญาตให้ผ่าน ก็เท่านั้นเอง ก็เลยอันนี้คิดเอาเองว่าการข้ามมาโดยรถไฟน่าจะสะดวกกว่าและง่ายกว่าการที่จะบินเข้ามา ในอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วติดก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าอันนี้เราก็จากประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบว่านั่งรถไฟข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะง่ายนิดนึง
สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram
จริงๆ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้มีเวลามากเนาะแล้วก็แบบว่าสมมติวันนั้นดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจหรืออะไรก็ตาม รอบๆคอร์ตินาเดอัมเปโซเนี่ยมี trail สั้นๆ แบบ 10 นาที 40 นาที 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้ตาม route ต่างๆ 30 นาทีให้เลือกว่าเราจะเดินไปทางไหน มันก็จะเป็น trail ที่ออกไปนอกเมืองแล้วก็จะแบบเห็นภูเขา สวยๆ รอบๆคอร์ตินาเดอัมเพโซอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้นี่เดี๋ยวเราเลือกดูก่อนแต่ว่าไปทางนี้แหละ น่าจะเป็นเส้นสีเขียวเมื่อกี้ดูจากแผนที่ นี่เห็นไหมเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า เราก็มีเจอ ป่าสน มีนก มีอาจจะมีน้ำตก มี lake มีอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราเลือกไปทางนี้กันดีกว่า เส้นสีเขียว นี่เราเดินห่างจากตัวเมืองมาสัก ไม่ถึง 5 นาทีเนาะนี่เลยวิวข้างหลังเลย อันนี้คือตัวเมืองคอร์ตินาเดอัมเพโซซึ่งแบบ รอบๆก็คือแบบเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นฉากที่แบบเป็น landscape ที่สวยมากเนาะอันนี้คือแบบว่า วิว 5 ดาวจริงๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เนี่ยถ้ารอบนอกก็จะเป็นบ้านคน แต่ถ้าข้างในเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมอะไรอย่างงี้เยอะมาก แต่ถ้าอยากพักแบบเรา Airbnb ก็ต้องแบบออกมาข้างนอกข้างนอกหน่อย แต่ก็ไม่ไกลจากตัวคอร์ตินาเดอัมเพโซจนเกินไป เดี๋ยวเราเดินต่อไปทางนู้นดีกว่า น่าจะสวยขึ้น แต่แค่นี้ก็สวยแล้วอะดูสิถ่ายรูปกัน จริงๆ ตรงนี้ไม่ใช่แค่เส้นทางแบบ hiking เท่านั้นแต่พวกปั่นจักรยานน่ะเขาก็จะแบบว่ามันเป็นแบบเหมือนเขาก็ปั่นจักรยานได้ trail นี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่เข้าไปถามข้อมูลที่การท่องเที่ยวเขาบอกว่าเราต้องผ่าน lake ที่1นี่เราเดินข้ามเขามาเรายังไม่เห็น lake ที่1เราก็เลยถามพวกจักรยานเมื่อกี้เขาบอกว่าไปทางนู้นมันจะเป็น lake แล้วก็เลี้ยวขวาพอถึงทางแยกปุ๊บ แล้วลองเลี้ยวดูเดี๋ยวลองไปดู ใน trail ต่างๆของ ที่อยู่รอบๆคอร์ตินาเนี่ยอย่างเช่น trail นี้เนี่ยก็จะแบบผ่านหมู่บ้าน ซึ่งก็จะแบบได้เห็นบ้านช่องห้องหับของคนที่นี่เนาะรวมถึงถ้าเป็นผ่านหมู่บ้านปุ๊บจะต้องมีโบสถ์เล็กๆแน่นอน อันนี้เป็นโบสถ์เล็กๆของหมู่บ้านนี้ค่ะ นี่เดินมาเรื่อยๆจากหมู่บ้านนี่ผ่านตรงนี้ทำให้เห็นเลยค่ะว่าสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ โดโลไมต์เนี่ย มันจะมีอีก mood หนึ่งถ้าใครไม่ได้อยากพักแบบในโรงแรมหรืออย่างพักแบบ Airbnb แบบเรา นี่เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็คือเป็นเหมือน camping site ขับรถมารถแล้วก็จอดเขาจะมีจุดที่ให้จอดรถแบบนี้ได้ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ตรงนี้ ซึ่งดีเหมือนกันเนาะอีกบรรยากาศ อย่างที่บอกไปเนอะว่า Cortina d'Ampezzo เนี่ยมี trail ไป lake ต่างๆ ไปมุมต่างๆ ไปหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเยอะมาก Lake Pianosa เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง lake ที่อยู่ไม่ไกลจาก Cortina ก็สามารถเดินไปได้อย่างวันนี้เราก็เตรียมแบบมาขนมอาหารการกินมาปิกนิกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็ มื้อกลางวันก็มานั่งกินที่นี่เลย แล้วก็นั่งชมบรรยากาศ นี่หน้าหนาวนะ เดาว่าคงจะแบบหิมะคลุมอันนี้น่าจะสวยหมดเลยแต่ต่อให้ไม่ใช่หน้าหนาวนะก็น่าจะเนี่ยมันก็สวยอะนั่งแบบชิลแล้วสีน้ำนี่แบบว่า พอแดดมาปุ๊บสีแบบ มรกตมาก ชิล ถ้า hiking มาเหนื่อยๆก็ สบายเลยถ้าใครน้ำหมดนะ เพราะว่านี่เห็นไหมเขามีน้ำเนิมให้กินก็น้ำจากภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศแบบว่าเต็ม10วิวนี่มี10ให้12เลยค่ะ เพราะว่าโดโลไมต์อ่ะมากี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังเลยเนาะเราเคยมาแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้อะ landscape ที่เนี่ยแล้วดูสิรอบด้านเห็นไหมคือเป็นอย่างนี้เลยอ่ะคือแล้วช่วงเนี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะมีแบบทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะช่วงนี้มันจะเข้า autumn ไงแต่ดูสิก็มีดอกไม้เนี่ยนั่งอยู่ตายแล้วเราไม่รู้เป้เปอร์ฉันทับดอกไม้มั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะโอเค อ่ะก็ พูดถึง การเดินทางมาโดโลไมต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก็ต้องบอกว่า ดินฟ้าอากาศอาจจะแบบว่า คือมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดูกาลอ่ะมันก็อากาศจะคุ้มดีคุ้มร้ายเมื่อกี้แดด เดี๋ยว เมฆอะไรอย่างเงี้ยเมฆหมอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเวลาเดินทางนะเราก็ต้องแบบว่าทำใจกับเรื่องสภาพอากาศนิดนึงว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับคนที่ถ้าจะมาเที่ยวโดโลไมต์โดยบัสโดย train โดยรถไฟอะไรอย่างเงี้ยง่ายอยู่แล้ว เช่นอย่างเราก็ ไปถึงเวนิสเสร็จปุ๊บนั่งรถไฟนั่งรถบัสจากเวนิสมาถึงคอร์ตินาเดอัมเพโซ2ชั่วโมงครึ่งเองเผื่อแบบว่าใครมามีโอกาสมาอิตาลีเนาะแล้วอยากจะแบบแทนที่จะไปชมสถาปัตยกรรมสวยๆอยากจะมาแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติบ้างก็ สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะรถก็จะมาถึงที่คอร์ตินาเดอัมเพโซแล้วก็จะหาที่พักแบบ รอบๆอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจะพักเหมือนเรากระเถิบออกมานอกเมืองนิดๆก็จะเป็นที่พักแบบแนว Airbnb ซึ่งแบบ น่ารักมากๆ host บ้านนี้นะ ตอนเช้าตื่นมาเขาจะแบบมีขนมปังวางไว้ให้ มีอาหารเช้า ซึ่งแบบว่าเลิศเลยก็คลิกเข้าไปได้ค่ะที่ airbnb.com หรือว่าเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Airbnb แล้วก็ใส่ไป Cortina d'Ampezzo มีให้เลือกเพียบเลยไม่ใช่เฉพาะบ้านที่เราพักนะคะ สะดวกสบายอบอุ่น แล้วก็บางอย่างเนี้ยมีมากกว่าที่โรงแรมให้เราไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น Airbnb ค่ะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะมา ท่องเที่ยวที่นี่เนาะก็ต้องขอบคุณ Airbnb ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะขาดไม่ได้เลยไปกับเราทุกทริปตั้งแต่ทอล์คเรื่องเที่ยวเกิดมาก็คือทิพยประกันภัยค่ะ เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจเนาะไปกับทิพยะแบบแหมสะดวกสบายเลย แล้วก็ยังมีดรโบพลัสค่ะ เนี่ยเราเดิน hiking ได้ตลอดนะ เพราะว่าเราอะ เอาจริงๆนะ นี่พูดเรื่องจริงไม่ได้แบบนี้ก็คือเรากินแคลเซียมพรีเมียมแคลเซียมจากญี่ปุ่นของดรโบพลัสตลอด รวมถึง fish collagen ด้วยค่ะ ที่แบบฉีกซองปุ๊บ แล้วก็เทใส่ปากได้เลย คือกินง่ายดายมากนะคะสำหรับดรโบพลัสค่ะ รวมถึง ใครที่ชอบผลิตภัณฑ์พวกออร์แกนิกต่างๆ ค่ะภูตะวันช็อป .com เพียงแค่ใส่โค้ด KanClub KANCLUB ได้ลด 5%ค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครแบบโอ้โห อยากจะผูกปิ่นโตก็สมัครสมาชิกได้ลดเพิ่มอีก 5%เป็นทั้งหมด 10%ค่ะสำหรับภูตะวันช็อป .com มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะมากต้องเข้าไปดูเองค่ะ แล้วก็นี่เวลา hiking ทุกครั้งนี้เลย Healthy Thailand นะคะ เป้แบบเบามากๆ รวมถึงที่เบาที่สุดคือ KEEN ค่ะ รองเท้าเบามากๆ ใส่แล้วแบบว่า เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยตายแล้ว อันนี้ไม่ได้เกินจริงต้องไปลองเนี่ย อันเนี้ยเดินแบบแล้วเดินแบบสบายมากทำให้เราอะ hiking สนุกอะไม่ต้องมามีปัญหา เพราะว่าข้างหน้ามันจะกว้างนิดนึงแล้วรองเท้าของ KEEN และที่ขาดไม่ได้ GoPro Thailand ค่ะทำให้เราแบบ เดี๋ยวนี้เนาะเวลามี activity อะไรอย่างเงี้ย GoPro ปุ๊บมันจะแบบสะดวกมากๆเลยค่ะ และที่เราทำให้เราโพสต์รูปได้แบบรัวๆใน Instagram ใน Facebook นะคะ ต้องขอขอบคุณ True Move H ด้วยค่ะ ไม่พลาดทุกการสื่อสารจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบติดตามว่า เอ๊ะพี่การมีทริปมีไปสวิสหรือมีทริปในประเทศไทย ที่ไหนหรือเปล่าก็เข้าไปดูได้นะคะที่ Get Awaycation ค่ะ เพราะว่าเราก็ มีทริปอยู่เรื่อยๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่เบอร์นี้เลยสำหรับใครที่อยากจะไปทริปไปทัวร์ต่างๆกับเราค่ะ เรายังอยู่ที่โดโลไมต์กันต่อค่ะ แต่ว่าเราจะไปมุมไหนต้องติดตามเราวันนี้ ไปแล้วค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง สวัสดีค่ะ